เห็นไหม
มาตอนนี้
ไม่เห็น
ครึ่งหนึ่งเห็นไหม
แล้วพอเสื้อมันมาซักเลย
โอ้มาเถิดนะก็อะไรแม่
เอะไรเนี่ย
ไม่นานมันใหญ่ ในลุกขึ้นสนุกลุกขึ้นขยับขยับ
ไหนจะ
แจงเห็นแจงแล้ว
ขยับขยับขยับเขามาไวไฟ
แม่คะ
เอาเต้นเลย
จำได้ยินเพลงนี้
แจง
แล้วก็จะมาโลกสอง
เดี๋ยว
แจงเอาพัดลมหลบเดี๋ยวจะได้ไม่จ้ำลงไปก่อนได้ไหมลูก
อ่ะโยกไม่ได้ยกตัวด้วย
เห็นครึ่งหนึ่งยัง
เต็มตัว
อุ้ย จริงเหรอ
โอ้โห เรื่องจริงเรื่องเนี้ยเนาะ
โอ้โห เจ๊ต้นเจ๊ต้นอย่าใจร้าย
ยกเท้า
ยกขาพี่หนูไม่ได้นะ อย่า
อย่ายกเท้า
อุ้ย
อย่า
ดูมียกเท้า
มาเต้นใกล้เรานี่แหละ
ระวังฟ้ากระดอง
อุ้ย
ฟ้าเส้นหายแดงโดน ให้ทำอะไรใกล้ชีวิตนะ
อยากออกก็ออกมาเลยแจง
ไม่เอาเอาครึ่งหนึ่งช่องต่อตอมันเห็นไหมพี่จอยช่วยดูช่องต่อตอให้ด้วย
ไม่เห็น แต่ช่องเนี้ยจอกว้างเห็น
จริงเหรอ
เห็น เต็มหน้าเลย อยากออกก็ออกมาแจง
ไม่เอา
จะจบแล้วเดี๋ยว
คน อย่ากระทับมาอย่ากระทับมา
แล้วลุงอย่าไปข้างหน้าหน่อยดิตรงนี้มันติดแล้วอ่ะ
ผมมาเถิดนะ ก็ไรแม่บ้า อย่า
แล้วมาใกล้ชิดทำไมล่ะ
ขยับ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 มาไวไวอย่า
ใกล้ชิด
เป็นหลังกล้อง
เพลงนี้เต้นมาก่อน
เห็นเต็มตัวแจงเต็มตัวตัวใหญ่มากค่ะ
โอ้ดูข้างหลังนะโอ้โห
ตัวใหญ่มากค่ะ
เอาตายแล้ว เอาเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
เอา
โอ้โอ้
เอาเอาเอา
แล้ว
เอา
ไม่รู้
ก็เลยแม่มา
อะไรแม่มา
มันไม่เต้น
แจงล้นจอมากอ่ะ เห็นไหมมีคนบอก
เจ๊ต้อย
แจงตัวใหญ่จริงๆด้วย
มันใหญ่มากเลยมันทับมือเราอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ผมมาเถิดนะอะไรแม่มา
เล่น เต็มตัวแล้ว
ขนาด
เหรอ
เต็มตัวเลยใช่ไหมลูก
มันจำมาเต้นกับแม่ดีกว่า
ไม่เต้นไม่เต้น
จับขยับ
ขยับขยับขยับเข้ามาไวไว
ขยับขยับขยับ มา
ตามใจเต้น
ไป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  ไปตาย
เมาปลาส้มค่ะ
สุดๆ
โอเค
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 มอง
ใครเหมาปลาส้มลูก
พี่บอกว่าพี่เมาปลาส้ม
อ๋อป้าจอเขาเมาปลาส้มไม่ใช่เหมาลูก
เมาจะบอกว่าเมา
อ๋อ